Story อีกแล้ว
แต่ทำเหี้ยแล้ว
ใช่นะวันนี้อยู่ช่างอะไร
ทาสี
อ้าวไม่ไม่พูดว่าช่างแม่งอ่ะ
ช่างมันเออ
โปรโมทช่องด้วยฮะ โปรโมทช่องด้วย
มีเด็กมีเด็ก
เอสคิวเอซ่านะ
เย็ดแค่โอ้ช่องเฉย สารพัดช่างนะทำได้ทุกงานจริงๆ
ครับ
<laughs> แต่กูต้องรื้อกล่องของเนี่ย
ไม่ต้องถ่ายของกับมือตกของปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเปิดปุ๊บปั๊บแล้วก็ไปปุ๊บ
หาท่อหดยังไม่เจอเลย เฮ้ย เทปกาวเหรอเทปกาวอยู่ในนั่นเนาะ กล่องสีเหลืองๆข้างล่าง เพราะเทปกาวอะนะ จัดของ กล่องไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็ ไม่มีเหรอ
นี่เหรอไม่ใช่
อันนั้นมันเทปดิมึงหมายถึงเทปกาวสองหน้าป่ะถ้าเทปกาว เทปกาวแบบสีขาวใช่ป่ะ
เออ
สีขาวอ่ะ กูเห็นแต่เทปพันสายอะดิ น่าจะอยู่แถวนี้เลยวะ อยู่แถวนี้เลย
ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในนี้นะ
มันอาจจะรกๆหน่อยเพราะว่าเพิ่งจัดห้องไปแล้วก็หุ่นยนต์เพิ่งกลับมาให้ทำอีกแล้ว นั่นหุ่นยนต์กลับมาแล้ว
ที่พยายามที่เครื่อง
ทาสีแผนกใหม่
มันต้องพูดว่า ทาสีใหม่แผนกเก่า
ทาสีใหม่เออใช่ทาสีใหม่แผนกเก่า พูดทำไม ช่างออกแบบอะ แต่ตรงนี้มันติด green screen ไม่ใช่เหรอ
ถ้าผมจะทำเป็นรูปอันนี้นะ
ทุกรูปอะไรครับ
ไมเคิลแจ็คสัน
เย้ นี่เราต้องออกแบบตรงนู้นด้วยนะ หนึ่งหนึ่ง นี่ออกมาซื้อของเฉยเลย เจ้าหน้านี่ขาจรนี่ว่า
มาบ่อย
มาบ่อย
ออกบ่อยช่องนี้
นี่ออกบ่อย
ช่องแล้วเนี่ย
ไอ้ที่ออกออกบ่อยกับคนทำช่องอีกไอ้
ช่อง
ขอแตกขอแตก ไปกับติดดูอ่ะยอดแล้วนะเว้ยแต่ไม่มีเอ้า ไอเดี๋ยวตำรวจจับ ไม่มีครับน้องๆน้องต้องไปทำใบขับขี่นะครับน้องๆต้องไปทำใบขับขี่นะครับขับรถได้ ขาวขาวขาวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเข้า นะนี่คือชีวิตประจำวันของพวกเรา มาซื้อข้าวหดเฉยอะไรวะ เอ๊ะ ไอ้วันเป็นไกด์พาเที่ยวไกด์พาเที่ยว
แล้วมีโอกาสเราจะพามาอินเสิร์ตที่วัดนะครับ
นี่แค่ insert ด้วยเหรอ insert
ถ้ายอดไลค์ถึงหนึ่งหมื่นไลค์
เย็นแค่ยาไรถึงหนึ่งหมื่นคนดูยังอยู่หลักร้อยอยู่เลยหลักสิบมั้ง
หวังไว้ก่อนไงหวัง
เพื่อหลักหน่วยด้วย
นี่ก็คือวิไลเราไปตั้งวิไล
โอเคถึงแล้วแค่นี้แหละบ๊ายบาย
จมูจมู
จมูกสิ ลองดูดิเดี๋ยวอัดคลิปให้ด้วย unbox เฉย
รีวิว
อะไรนะรีวิวอะไรนะ
ไม่รีวิวครับเก็บเลย
หล่อเกินเลย
แก่แล้ว
ฮะ
ไม่ไม่ถ่ายถ่ายไปเหรอ
ถ่ายไว้อยู่ ไม่รู้มัน
มันถ่ายเป็นเกมก่อน
เอาไปลง story กูไง
โหมือยังไม่ได้ล้างเลยว่ะ กล่อง นี่ออฟดูไว้ที่ใช้แกะกล่อง
ใช้อะไรแกะ
ไม่มีไฟทำโป๊ะ
การ ดี ไอ วาย แกะกล่องเฉยเลย โอ้ไม่ ตัวตัวทำลายข้าวของ
อ่า
เหมือนกันเป๊ะ
มีการรีวิวนี่คือ เคสอะไร
ทดสอบไง
ไม่ชื่อชื่อ ชื่อโบโคอะไร โบโคสามโป
เลขสามโปรไง
อะไรนะ
มึงยังจำ
สามโป
เออ กะเพราหมูกรอบอีกแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหม เมื่อวานเราก็กินกะเพราหมูกรอบ
เมื่อวานไหน
เออ เมื่อวาน
กินอะไรวะ เมื่อวานวันอะไรนะวันจันทร์
ใช่วันจันทร์
กินเรื่อยไป ไม่กิน
ถ้าใครมาดูคลิปกูตอนกลางคืนนี่อ้วกนะเนี่ย หิว
อืม
อ่า
ถ่ายแล้วนะ ดูถ่ายหน้าลงช่องเลย
ร้อนเลยหาน้ำเอออ๋อนู่นนู่นข้างหลังข้างหลัง
อย่าถ่ายกูไม่ให้ลงนะไม่ให้ลงนะ
แต่มึงลงคลิปช่องกูเยอะนะ
เฮ้ย กูไม่ลง
เฮ้ย
กลับไปแดงแดง
ใคร เจ้า เพื่อนกูอะไรเนี่ยไม่รู้
ปิดไปเลย
ไม่กระจกน่ะ
เนี่ยปิดให้
พิมพ์
อร่อยมากหมูกรอบ แต่เผ็ดไปหน่อย
ไม่หน่อย
วันหลังก็บอกว่า
ใช่ลืมบอกว่า แล้วพอดีกินใส่พริกไปอีก หวานเจี๊ยบเลยนี่
จะโยนกลับเลย
ตรงไหนวะ บอกตำแหน่งใครอยากมาใครอยู่บุรีรัมย์นะหน้า ข้างโรงเรียน เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ครับ
เออข้างโรงเรียนไตรคาม มันจะเป็นซอยเปลี่ยวๆหน่อยอยู่ทางขวามือเข้ามา
ทางซ้ายเอียงเข้ามาสองร้อย กิโลเมตร
ไม่ถึงสองร้อยเมตร
ต้องมาเขาก็ไม่ได้
อืม แต่อร่อยจริงดูดิ ใครไม่กินเผ็ดบอกไม่กินเผ็ดนะเพราะว่าเผ็ดมากเลยตอนนี้ ตัวนี้ทำเสร็จเกือบจะหมดแล้วนะครับอาจจะมองไม่เห็นก็เป็นได้
อาจจะมีแค่บางทีอาจจะแค่
อารมณ์ดีเฉยเพื่อนตรู จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว จำไม่ได้ก็ถ่ายไว้นะครับ
ในสายปั๊มครับ
สายปั๊มอยู่นี่ อันนี้สายปั๊ม
ที่เป็นน้ำตาลส้มนะ
ฮะนี่ไงตัวนี้ไง ตัวนี้แหละ
เอ๊ะตอนแรกเป็นน้ำตาลส้ม
เป็นน้ำตาลน้ำเงินสิเพื่อน
เป็นน้ำตาลดำ
ใช่เนี่ยแหละตัวนี้แหละ ใช่ใช่ตัวนี้ เพียนไม่อยู่
ตามแล้วเด็ก
น่าจะกลับแล้ว
มันถอดตรงนี้นะ เสร็จ
จะเสร็จแล้วเหลือตรงไหนครับคุณณัฐวุฒิ
เหลือทำเอ่อในส่วนของ
เซนเซอร์
เซนเซอร์ limit เอ่อสวิตช์เซนเซอร์โฮม
เซนเซอร์ limit switch กับเซนเซอร์ home
ก็เซนเซอร์กล้ามปู
ทำไมมันเสีย
ใช่น่าจะเดี๋ยวน่า
ว่าน่าจะหักในตอนพันแน่นอนเลย
น่าจะไล่เอาน่าจะถอดออกมาแล้วก็ไล่สายเข้าไปใหม่ที่เรา แต่ว่าระบบหลักๆก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เหลือเอา wiring สายใหม่เก็บสายให้มันเรียบร้อยใช่
ข้างหลังอะนะ ดูเด็กข้างหลัง
เดี๋ยวแค่เดินทดสอบระบบก่อนเรายังไม่เก็บสาย เพราะถ้าเราเก็บสายไปเลยใช่ไหมตอนนี้มันยังไม่เสร็จใช่ไหมล่ะพอเราเก็บสายก็ต้องมารื้อสายใหม่
รอพรุ่งนี้แล้วกัน ก็ทำใหม่อีก
ต้องทำให้ระบบมันนิ่งก่อนถึงจะ
ปิดไฟเลย โอเคแค่นี้แหละวันนี้ก็กลับบ้านแล้ว
คุยใหม่กันพรุ่งนี้ เนี่ย ไปแล้วครับทุกคนกลับบ้านละบ๊ายบาย
โอเคกลับบ้านเดี๋ยว ปิดกล้องด้วย
ปิดกล้อง อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
บ๊ายบาย
subscribe กดติดตามฝากตะไคร้อย่าลืมนะฝนมันตก
<laughs> ขับรถดีๆ รถดับเหรอ กลับบ้านละ
ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืน